สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตั้นมิตซูสายย่อค่ะนะคะ ก่อนชมคลิปนะคะ รบกวนคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกับตั้นมิตซูสายย่อนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของรถวันนี้เลยนะคะ วันนี้เราจะไปเรามีจะไปส่งรถให้ลูกค้าที่จังหวัดพังงานะคะ มาแวะรีวิวรถลูกค้าก่อนนะคะ ว่าวันนี้ลูกค้าคันนี้ลูกค้าทำอะไรมาบ้างนะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะของเราเป็นรถ โฟร์ wheel นะคะ ช่วงยาว โฟร์ wheel เกียร์ธรรมดานะคะ สีบรอนซ์เงินราคา หกแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะคะ ลูกค้าติดตั้งดัมนะคะคันนี้ติดตั้งดัมมาเลยก่อนอื่นเลยเนี่ยกันชนด้านหน้าใส่ฮัมเมอร์เลยค่ะโอ้โหรถดัมเดี๋ยวนี้ไม่ธรรมดานะคะกันชนธรรมดาไม่ใส่ค่ะใส่แบบนี้มาเลยนะคะ ข้อดีของฮัมเมอร์นะคะแข็งแรงทนทานนะคะเผื่อกรณีไปใส่ winch ด้านหน้าเนาะจะได้แรงอาจจะได้รองรับแรงน้ำหนักของการดึงได้ดีนะคะ มาเลยค่ะเดี๋ยวเราไล่กันแบบคร่าวๆเนาะเพราะว่าช่วงยาวลูกค้าเห็นกันมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราจะมาให้ดูด้านข้างด้วยนี่เลยค่ะนอกจากด้านหน้าใส่กันชนหน้าฮัมเมอร์เป็นแบบเหล็กแข็งๆแบบนี้มาแล้วนะคะลูกค้ายังใส่ในเรื่องของชุด นี่เลยยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางต้องบอกว่าเป็นคอสวินนะคะตัวลิงล้องนี่แหละเองนะคะยางผ้าใบสิบชั้นค่ะหนาๆอย่างนี้เลยนะคะบรรทุกน้ำหนักเยอะๆค่ะลูกค้าขอมาพยับผ้าใบสิบชั้นตัวนี้เลยค่ะมาพร้อมกับแม็กหยดน้ำนะคะ บอกก่อนเนาะตัวนี้ดัมเราเนี่ยเดี๋ยวมาที่ดัมเลยดีกว่าค่ะนะคะวันนี้ขอบรรยายเรื่องดัมนิดนึงดัมตัวนี้เป็นดัมยกสูงนะคะดัมเนี่ยมีสองรุ่นนะดัมสูงกับอ่าดัมเตี้ยตัวนี้เป็นดัมสูงนะคะราคาเท่ากันเนาะลูกค้าอยากได้แบบไหนบอกได้เลยค่ะ ดัมตัวนี้ใส่มานะคะ ลูกค้าบรรทุกสามตันถึง สามจุดห้า ตันนะคะสามถึง สามจุดห้า ตันเพราะฉะนั้นตัวนี้เราจะเห็นเลยว่าเราไม่ได้ใส่ตัวเพลาลอยนะคะเพราะถ้าบรรทุก สามจุดห้า ถึง สามจุดห้า ตันเนี่ยตัวนี้แค่นี้พอเลยค่ะเอาอยู่นะคะสำหรับ ใส่แหนบสามเส้นข้างละสามเส้นแบบนี้เลยค่ะ เนาะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวโชว์กันนิดนึงค่ะรีโมทมีสองตัวนะนี่รีโมทในรถนะคะแล้วก็รีโมทไร้สายค่ะเนาะเดี๋ยวยกให้ดูเป็นคร่าวๆกันก่อน แบบนี้เลยค่ะการทำงานของเขาเนาะเป็นตัวระดัม นี่เลยนะคะ เหมาะกับบรรทุกเนาะเดี๋ยวนี้ลูกค้าบอกว่าเอ่อต้องเป็นดัมแล้วเพราะว่าบางทีเนี่ยเป็นคอกนะคะต้องมีการขนถ่ายด้วยการใช้แรงปัจจุบันแบบนี้เลยค่ะไม่ต้องใช้แรงเลยค่ะยกปุ๊บเทปั๊บนะคะ ผ่อนแรงได้แต่ที่สำคัญเลยต้องบอกก่อนนะคะคันนี้ลูกค้าไม่ได้จ่ายเงินสดนะในเรื่องของตัวดัมนะคะเรามีโปรโมชั่นสามารถเอาราคาต้องบอกว่าเอาดัมเนี่ยไปรวมเป็นราคาผ่อนได้นะคะแต่ตัวนี้ขั้นตอนทำแบบไหนรายอ่าค่าใช้จ่ายแบบไหนเอาเลยง่ายๆเลยค่ะดัมเนี่ยเอาผ่อนเอาค่ะผ่อนจ่ายเนาะ ขั้นตอนเป็นแบบไหนเดี๋ยวตั้นทิ้งเบอร์ช่องทางติดต่อนะคะเป็นเบอร์โทรลิงก์ไลน์นะเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะนะคะอยากได้รถไปใช้งานโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินก้อนในราคาสูงๆทำยังไงได้บ้างติดต่อเราค่ะเดี๋ยวเราจะมีโปรโมชั่นแนะนำดีๆแบบนี้เลยนี่เลยค่ะวันนี้เราจะไปส่งกันที่พังงานะคะลูกคุณลูกค้าอยู่ที่จังหวัดพังงา พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีรูปส่งมอบมาให้ดูนะคะ แบบนี้เลยรถนะมีสองสีนะคะรถเรามีสองสีนะคะมีสีขาวกับสีบรอนซ์เงินนะคะตัวดำก็เหมือนกันค่ะจริงๆลูกค้าบอกโหพี่อยากได้ดำแดงอะรถน้องไม่มีแดงไม่จำเป็นค่ะรถสีขาวหรือสีบรอนซ์เงินดำเป็นสีอะไรก็ได้แค่แจ้งเราเดี๋ยวเราทำสีดำให้นะคะอาจจะแบบว่าไม่ชอบอะไรเรียบๆนะคะอาจจะชอบอะไรที่มันสะดุดตาหน่อยแจ้งเราได้เลยนะคะวันนี้เรามารีวิวให้ดูคร่าวๆเนาะว่าตัวดัมที่เรานำส่งเนี่ยมิตซูสายย่อเราทำขายทุกรูปแบบค่ะรถเปล่าใช้งานนะคะรถตกแต่งแบบออฟโรดนะคะรถใช้งานหนักๆแบบดัมแบบนี้นะคะหรือว่าอยากจะใช้บรรทุกห้าตันเนี่ยเดี๋ยวเราจัดการให้ค่ะนะคะเราจะนำเสนอให้นะคะว่าต้องเอ่อใส่อะไรเข้าไปบ้างนะคะค่าใช้จ่ายมีอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่ ติดต่อเรามาค่ะนะคะตรงนี้เนาะวันนี้มากับคลิปสั้นๆนะคะเดี๋ยวจะเดินทางต่อค่ะส่งมอบรถลูกค้าที่จังหวัดพังงาเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆมานำเสนอตั้นมิตซูสายย่อจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะกับลูกค้าที่ติดตามและรับชมรบกวนนิดนึงนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามตั้นมิตซูสายย่อวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย